โอ้โหง่ายเลย ติดเบาๆเองนะ อ้าว
เครื่องเดิมครับ
75เนี่ย ติดง่ายด้วยอ่ะ
ง่ายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พัดพลคนรากหญ้ามารายงานตัวกันอีกแล้ววันนี้ผมอยู่ที่บ้านคลองระวาน อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมพา FC มา ชมรถไถเดินตามนะครับ มาชมเครื่องมาชมรถไถเดินตามนะฮะ บางทีบางท่านอาจจะกำลังมองหารถไถเดินตามมือสอง เครื่องมือสองเพื่อที่จะไปทำเป็นรถไถดัดแปลงนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับดูว่าราคาจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูฮะที่นี่ฮะ ที่นี่คือ ร้านวรัญญา การเกษตรยนต์นะครับ ร้านวรัญญาการเกษตรยนต์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน รถการเกษตรรถไถนาเดินตาม ทุกชนิดทุกยี่ห้อครับหมายเลขโทรศัพท์ 093-194-8770 นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะเดี๋ยวจะไปพบกับเจ้าของร้านก่อนนะฮะ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อช่างอะไรครับเรียก
ชื่อเล่นชื่อโจ้ครับ
ช่างโจ้เนาะหรือเสี่ยโจ้เรียกเสี่ยดีกว่าพอมองดูในรถไถเยอะต้องเรียกเสี่ยไว้ก่อนนะ
ครับ <laughs> เอาติดเลย
<laughs> เสี่ยโจ้คลองระวาน
ครับผม
ตำบลอะไรครับ
ตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ตำบลในเมืองไม่ใช่เมืองอุตรดิตถ์นะเมืองพิชัยนะ
อำเภอเมืองพิชัยครับ
อ๋อออกจากทางตัวอำเภอพิชัยมา7 กิโล
7 โลครับผม
7 กิโล
ครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมร้าน
วรัญญา
วรัญญาการเกษตรยนต์นะฮะเดี๋ยวจะให้เสี่ยโจ้นะครับพาช
ครับ ครับผม
ม
ได้เลยครับ
จะเอาตัวไหนดีก่อน
เอาแถวนู้นมาเลยครับ
เอาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ครับผม
เอาตั้งแต่แรกเลย ไหนไอ้ตัวใหม่เข้าใหม่ๆมา
ก็คือจะมีตัวนี้ครับเข้ามาใหม่
ตัวนี้นะ มาใหม่เลยใช่ไหม
ครับผมสภาพ 90% เลยครับทั้งเครื่องทั้งโครง
90% เลย มาวันนี้เลยใช่ไหม
ครับผมเพิ่งมาเมื่อวานครับเพิ่ง
อ๋อมาเมื่อวาน
อันนี้เตรียมพร้อมขายได้เลย
โอ้โห
สภาพ
โครงการ
ตัวนี้เป็น
โครงทะเลทอง
ใช่ครับโครงก็สภาพ 90 เลย
90% จริงๆ
เครื่องเดิมๆไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำสีใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นแดงๆแบบนี้ไม่ได้ทำสีใหม่นะเพียงแต่ว่าทำความสะอาด
ET ใช่
แล้วก็เดิมๆหมดเลยเนี่ย ดูน็อตดูอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะ
เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟังครับ
ช่วงนี้ต้อง ติดเครื่องฟังเสียงเลยฟังเสียงกันเลย
เป็น ET 115ครับ
15แรง
11แรงครึ่งครับ
11แรงครึ่งเอาโทษขออภัย15แรงพอดีเห็นรถไทยแลนด์กัน
ครับผม ดังนั้นรถเทเลน
15แรง ZT
ZT
มันเลยติดตาแล้วก็ติดปากด้วย โอ้โหง่ายเลย ติดเบาๆเองนะคล้ายๆไม่ได้ออกแรง
<laughs>
หรือว่ากำลังแรงกำลังดีอยู่โอ้โหเครื่องแน่นแน่นเดียวฟังเสียงเนี่ยฟังเสียงเครื่อง
เครื่องแน่นครับเครื่องแน่นเครื่องนิ่มครับ
นี่เบานะครับแน่น ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดนี้อยู่ที่30,000 กว่าครับ
30,000 กว่า
36,500 ครับ
36,500ทั้งชุดเลยนะ
ครับผมทั้งชุดครับ
ถ้าแยกอะ
ถ้าแยกตัวนี้ผมขอยกชุดก่อนครับขายยกชุดตัวนี้ไม่ได้แยกเนาะ
ขอยกชุดเลย อ๋อไม่ตัวนี้
ขอขายยกชุด
ยกชุด
ครับผม
โอ้โหฟังดูฟังเสียง
ก็มาต่อรองราคาหน้าร้านได้ครับ
เนี่ยฟังเสียงใกล้ๆนะเนี่ย
ลดได้
แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเนี่ยนี่พระเลทองตัวนี้
ครับผม
โอ้โห โอเค
ครับผม
เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นฮะยังมีอีกหลายคันเลยนะครับ ยังมีอีกหลายคัน
ตัวนี้เป็น
เริ่มต้นตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน
RT 100เครื่องเดิม
เครื่องเดิม RT 100
ครับผมโครงสิงห์สยามก็
โครงสิงห์สยามสองเกียร์
2เกียร์เดินหน้า1 เกียร์ถอยหลังครับ
สองเกียร์เดินหน้า ผมวันนั้นผมไปถามป้านะบอกถามป้ารถป้ามีกี่เกียร์ป้าบอกว่ามี4เกียร์ มีเกียร์อะไรบ้างวะมีเกียร์1เกียร์2เกียร์ถอยแล้วเกียร์ว่างมัน
เกียร์ว่างไหมนะว่า
มีเกียร์ว่างกันนะผมไม่พี่
อาจจะผมติดไฟฟังเครื่องเสียงเนาะ
ลองฟังดู
เครื่องเดิมครับ
อ๋อโห ฟังเสียงเครื่อง
พร้อมใช้งาน
เสียงเครื่อง ET กับ RT จะไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันครับ
RT นี่มันจะเคกคล้ายๆคล้ายๆเราจะเอานี่ไปเคกอะไรแก๊ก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 
จะเคกหน่อยหนึ่งครับ ใช่ครับ เคกกำลังเขา ส่งได้ทั่วประเทศครับ
โอ้โห ส่งพร้อมใช่ไหม
ส่งพร้อมส่งได้ทั่วประเทศครับ
มีบริการส่งพร้อม ส่งนี้ต้องคิดค่าขนส่งเองแล้วไม่ส่งฟรี
ก็มีเข้าส่งบ้างนิดหน่อยครับตามระยะทาง
ตามระยะทาง
ครับผม
นึกว่าจะส่งฟรี
100ครับ10แรง
10แรง
สภาพเครื่องเดิมๆรับประกันครับ
คันนี้เท่าไหร่
เฉพาะเครื่องหรือทั้งชุดครับ
ทั้งหมดทั้งชุด
ทั้ง ถ้าอย่างเครื่องเฉพาะเครื่อง 22,500 ครับ
เฉพาะเครื่อง 22,500 เฉพาะโครง
ครับผม เฉพาะโครง 14,500 ครับ
14,500 ถ้ารวมก็ไปบวกเอา
ครับผมส่วนตัวนี้แยกได้ครับยกได้แยกได้
ชุดนี้แยกได้แต่ชุดนั้นแยกไม่ได้
ได้ครับ ชุดนั้นขอขายทั้งชุดครับเพราะว่าราคามาแรงกัน
ขอ ขายทั้งชุด แล้วไอ้คันนี้คันนี้
อันนี้ RT 110 ครับ
RT 110เครื่องโครงเดียวกันไหม
โครงยี่ห้อเดียวกันเลยราคาเดียวกันเลยครับ
ยี่ห้อเดียวกัน ราคาเดียวกัน
ครับผม
แต่นี้ RT 100 อันนี้
ครับ
RT 110
110ครับ เครื่องเดิมๆเหมือนกันยังไม่เคยเปิด
ลองสตาร์ทลองสตาร์ทต้องสตาร์ท
ลองฟังเอาได้ครับ ได้ต้อง รถมือสองต้องซื้อเครื่องต้องสตาร์ทฟังเสียงครับ
ต้องฟังเสียงอะ จะฟังทุกคันเอาจนแบบ มือขึ้นเป็นข้อเป็นข้อเลยนะ
ติดง่ายทุกคันครับเดี๋ยวน้ำมันหมดป่ะ
ติดง่าย
ถ้าติดยากไม่ต้องเอาไปครับจะรับประกันเรื่อง
ถ้าไม่ติดนี่แสดงว่าน้ำมันหมดใช่ไหม
ตอนนี้น้ำมันหมดครับ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่หน่อยครับแป๊บเดียว ครับ
โอ้โหเครื่องยังแน่นอยู่เลยนะ
พร้อมใช้งานยาวๆครับ
อ๋อ RT 110นะครับ
ครับผม11 แรง
นี่เนี่ย นี่เบาเครื่องใช่ไหม
ครับ
นี่เบาเลยไหมเนี่ยฟังแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเนาะยังไม่ดับเลยนะ เนี่ยโอ้โห RT เลย อ๋อ
โอเคครับ
อ้าว ชุดนี้เฉพาะเครื่องเท่าไหร่ตัวนี้
20,000เฉพาะเครื่อง 24,500 ครับ
24,500ไอ้ตัวนั้นเหมือนกัน
ตัวนู้นเฉพาะเครื่อง 22,500
อ๋อตัวนั้น 22,500
จะแพงกว่ากันแรงละ 2,000 ครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะนั้น110ไอ้นู้น
แต่เครื่องครับผมเครื่องเดิมๆครับ
100 ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น 95 ตัวนูนครับ
95 95ตัวโนน
ครับผม
โครงนี่เป็นกระทิงแดงหรือเปล่า
โครงเป็นของลิงลม
อ๋อลิงลม
ลิงลมครับลิงลมแต่ไม่
ลิงลมสามเพาเนาะ
ครับผมเดินหน้า2ถอยหลัง1
ไอ้ตัว อันนี้สามเพา
ครับ
อ๋อไอ้นั้นก็สามเพาเนาะ
สามเพาครับ
รุ่นละสามเพา
ครับ อันนี้เป็น ET 70
ลิงลมเหมือนกันไม่ใช่
อันนี้เป็นโครงทะเลทองครับ
อ๋อทะเลทอง
ครับ
โกลเด้นทะเลทองโกลเด้นซี
ก็โครงเฉพาะโครงก็อยู่ที่ 6,500
อ๋อตัวนี้นะ
ครับผมเฉพาะโครง
โครงแต่เกียร์ทะเลทองนี่จะไม่เหมือน
จะไม่เหมือนเขา
เขาเนาะเนี่ยเกียร์ดูเกียร์ทะเลทองนะฮะ
ครับครับ จะเป็น
ถ้าเวลาไปเอาไปดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับนี่จะดัดจะต้องใช้มันสมองสักนิดนึง
โอ้ครับ
นี่ฮะไป
ก็โครงไว้สำหรับเดินสูบน้ำอะไรราคาย่อมเยา
อันนี้กระทิงแดง
อันนี้เป็นโครงดาวบินครับ
ดาวบิน
เครื่องเป็นเครื่องจีนแดงครับเครื่อง 95 แต่สภาพ
95จีนแดงเหรอ
พร้อมใช้เลยเครื่องก็สภาพ
อ๋อนี่เอาฝาครอบมาครอบใส่เฉยๆ
80 กับ 10 ใช่ครับอันนี้เป็นฝาครอบของ ET
นี่ ไม่โกหกลูกค้านะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่องจีนแดงเพียงแต่ว่าเอาฝาครอบของคูโบต้ามาใส่
ครับผม ครับ ครับผม
อ๋อนี่คือความจริงใจของเสี่ยโจ้นะครับนี่
ครับ
แล้วเจ้าตัวนี้
อันนี้เป็น RT 90
RT90
โครงสยาม
โครงเป็นโครงสยาม NC 31
ครับผมเป็นตัวแรกยังไม่ใช่ตัวนูน
ตัวแรกตัวนู้นต้องไอ้ข้างไหนข้างใน
ตัวนูนต้องข้างในนู่นครับอันนี้เสื้อยังเป็นตัวแรกเสื้อเรียบไม่มีตัวนูน
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ชุดนี้
ตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ 28,500 ครับ
28,500 ทั้งชุดเอาไปเลยอ๋อเป็นล้อเหล็กล้อใหญ่ด้วย
ครับผมทั้งชุดครับ ครับ
ล้อเหล็กล้อใหญ่ด้วยนะครับ แล้วตรงนู้นไอ้ตรงนู้นเฉพาะโครงใช่ไหม
ใช่ครับตัวนู้นเฉพาะโครงเป็นโครง
ไอ้ ตราช้างบิ๊กจิ๋ว
ปรับ
อ๋อ
สภาพพร้อมใช้งานครับเก็บสีให้เก็บสีล้อแต่โครงเป็นสีโครงเดิมครับ
บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว อันนี้อยุธยาแท็กเตอร์ อยุธยาแท็กเตอร์
ครับ
เก็บสีนิดหน่อย
ครับ
ไอ้ชุดนี้ราคาเท่าไหร่
ชุดนี้อยู่ตัวละ 10,000 ครับ
ตัวละ 10,000
ครับผม
เช็คเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ
พร้อมใช้เลยรับประกันด้วย
รับประกันครับถ้าใช้งานไม่ได้เอามาคืนครับ
อ๋อโอเค แล้วอีก3ตัว
อันนี้เป็นโครงตัวนี้อยู่ที่
โค้งอย่างเดียว
7,500ครับโครงอย่างเดียวครับผม
โค้งอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ของอะไรฮะยูดาแท็กเตอร์ป่ะ
มันเป็นโครง
น่าจะ
ลุงสยามครับชื่อเก่าเขาเป็นเนี่ยไทยแท็กเตอร์ครับไทยแท็กเตอร์
เหรอ อ๋อ ไทยแท็กเตอร์ หลายยี่ห้อเลยจังเลยนะหลายค่ายจังเลย
ครับผม หลายค่าย
กี่เกียร์นะ 2เกียร์
<laughs> ตอนนี้ก็เป็น2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง
อ๋อ 3เกียร์หรือว่า4เกียร์นั่นแหละ
พร้อมใช้งานเหมือนกัน
<laughs> 4เกียร์ว่างด้วย
4เกียร์ว่าง
<laughs> แล้วก็ยังมีนี่
อันนี้ 80 ครับ
อยุธยาแท็กเตอร์ 80
โครงธรรมดาไม่มีเกียร์
อ๋อไม่มีเกียร์ อันนี้ก็เหมือนกัน
ราคา ครับผม 2,000 3,000 ราคา
เหมาะกับการเอาไปสูบน้ำเนาะไอ้พวกนี้
ทิ้งกลางนา
ทิ้งกลางนา
ไม่ต้องเก็บอันนี้ 95ครับผม
ไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวมีคนเก็บให้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ไม่เอาแล้วนะขโมยไม่เอาแล้วบอกมันหนักแล้วไม่เอาแล้วเอาอย่างอื่นดีกว่างั้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่โอ้แล้วไอ้ข้างในอะข้างใน
แล้วก็เป็นข้างในจะมีอันนั้นใช้เองครับ2ตัวนู้น
อันนั้น สองตัวนู้นเอาไว้เชง
จะมีอาจจะมีเครื่องนี้มี140
เอาไว้แข่งหรือเปล่าเนี่ยเห็น
อันนู้นใช้เองก็ไม่ได้แข่งครับก็ครับไว้ย่ำนา
เนาะอ๋อบ้านเราไม่มีแข่งเนาะไม่เหมือนทางพิจิตรเนาะนึกว่าจะข้ามถิ่นไปทางพิจิตรบ้าง
แกง ไม่ได้ไปครับ เอาไว้ย่ำนาสนุกสนุก
<laughs> ว่า อ๋อทำนาด้วยใช่ไหมฮะ
ทำนาด้วยครับ
โอ้อันนี้ เครื่อง CF 110ไอ้15 แรง15แรงโอ้โหยันม่าด้วยเนาะ
150 ครับ
เร็วเลยนั่นแหละแล้วก็โอ้โห ดู ล้อเล็บคุดเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียก
ล้อใหญ่ด้วย
พิมพ์นิยมครับ
โอ้โห
ตัวนี้พิมพ์นิยม
แล้วเนี่ยฮะเครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องเจ้าโลก75ครับ
อ๋อไว้สูบน้ำ
เครื่องสวยมากครับผมไว้สูบน้ำต๊อกน้ำขึ้นสวนทุเรียน
ไว้สูบน้ำ อันนี้ก็ขายใช่ไหม
ขายหมดครับ
อันนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ 14,500 ครับ
14,500
ครับผม
ก็ทำไมมันแพงกว่า
อันนี้มัน ผมจะขายเป็นมันจะอยู่ที่สภาพครับสภาพเขาได้
เหรอ อ๋อ
สภาพเขาเดิมมากเสียงดี
สภาพ คือเอาลองไหนเราต้องสตาร์ท
ได้
โชว์ทั้งสองเครื่องเดี๋ยว RT 140ไว้ที่เดี๋ยวรอคิว
อาที
<laughs> เดี๋ยวรอคิว
ตัวนี้ต้องกดไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่งั้นมันจะสั่นใช่ไหม
มันสั่นครับเพราะว่าเครื่องผมไม่ได้เดี๋ยวช่วยผมกดนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวให้ช่างนี่ช่วยจับ
หลุดว่าเรามีน็อตเออมีตัวหนึ่ง
แป๊บเดียวเอาแค่แบบ
กดแล้วครับแค่กด
ฟังเสียงนิ่มไม่นิ่มเผื่อมีคนมองหาอยู่ว่า75เนี่ย
นิ่มครับ
ก็ติดง่ายด้วยอ่ะ
ง่ายครับ
เดี๋ยวเราขอไป เออ โอเค
ปั๊มน้ำมันขึ้น
โอ้โหโอเคแจ๋ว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 
ไฟแดงครับ
นิ่มนิ่มเลยไฟติดด้วย
ครับ
อ๋อ โอเคดับเลยฮะ
ครับ
ก็ถือว่า
ไม่ได้ใส่แท่นไว้
ถ้าให้ผมตัดสินเนี่ยผมบอกว่า 80%
ครับผม
ขึ้น
ได้ครับ
80% ขึ้นเครื่องตัวนี้
เพราะว่าเป็น รถทางเหนือเขาไม่ค่อยช้ำ รถมาจากลำปางเครื่องทางเหนือเขาใช้งานกันแบบไม่เหมือนทางเราทางล่างๆทางพิจิตรทางนี้
อ๋อ อ๋อ ใช่ ถ้าว่าจากอุตรดิตถ์จากพิชัยตอนลงมานะนา 3 ครั้งเลยนะ
โอ้ใช้งานใช่ครับใช้งานโหดมาก
<laughs> แถวท่าปลายังไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ท่าปลานี้ปีหนึ่งทำครั้งเดียว
นั่นแหละทำเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วจอด
รถทั้งบนเขาอะครับเขาไม่ค่อยใช้งาน
แล้ว RT นี่นะ140พัทเนี่ย
อาทีตัวนี้ก็ราคาจะแรงนะครับสภาพก็ 95% เลยครับ
95เพราะว่า RT ด้วย
ผมรับประกันให้6 เดือนเลย
30,000
36,500ครับตัวนี้ก็ราคาต่อรองได้บ้าง
36,500
มาต่อรองหน้างานได้
เอาอย่างนี้ถ้า น้องเสี่ยโจ้ไปยืนตรงนี้เลยถ้าสมมุติว่า
ครับ
มีลูกค้าอยากจะมา ติดต่อหรือว่าจะสอบถามรายละเอียด
ได้ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ครับบอกได้เลย
093-1948770
ครับ 093-194-8770 นะครับแล้วผมจะเอาหมายเลขโทรศัพท์
ครับผม
วางไว้ที่หน้าช่องนะครับ
โทรสายตรงมาได้เลย
โทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือว่าจะอยากได้รุ่นไหนสั่งจองหาให้พี่ได้ไหมอะไรประมาณนี้
ครับผม คุยได้โทรมาคุยได้ครับ
โทรมาหาเสี่ยโจ้ได้นะฮะ
ส่งด้วยทั่วประเทศครับ
ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะโอเค
ครับผม
เนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่บริเวณนี้ฮะหรือว่าที่ถ้าจะมาร้านอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่บ้านคลองละวาน
อีกสักครั้ง ของละวาน
ครับถ้าจับ GPS มาจับมาบ้านเกิดท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก
อ๋อ เดี๋ยวพี่แนะนำนิดนึงนะ ให้ปักหมุดเลย
ดาว
เข้าไปที่ Google Map
ครับผม
เข้าไปที่ Google Map แล้วก็ปักหมุดว่าร้านวรัญญา
ผมเลี้ยงไว้
การเกษตรยนต์เวลาลูกค้าจะมาหาเรานะแค่ปักหมุดปุ๊บเขาจับ GPS
ครับ เขา เขาเรียกว่าโอเคครับผม
มาถึงเลยฮะ วันนี้พี่มาก็มาไม่ถูกเพราะว่า
ครับ
หา GPS แล้วมันไม่เจอร้านวรัญญาการเกษตรยนต์นะแล้วลูกค้าจะมาง่ายนะฮะ
อ๋อไม่เจอครับผม ครับ
นอกจากนั้นนอกจากเครื่องแล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์เสริมนะ
ก็มีพวกผานล้อยางอะไรเงี้ยครับราคาย่อมเยา
อุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้าง มีล้อยาง คนที่
ล้อยางนี่ขายคู่แล้ว600ครับ
600
ครับผม
ก็ตามสภาพนะครับ
ตามสภาพครับ
ขายตามสภาพ แล้วก็มีพวกคาดพวกผานไถนะ
พวกข้าวพวกผานไถครับผม
พวกคาดพวกผานไถ
ผานหัวหมู
ผานหัวหมู
ผาน พวง
ผานพวงนะฮะ
ตอนนี้สินค้าก็เริ่มยังไม่ค่อยได้เอาเข้ามา
อ๋อ โอเคโอเค
สินค้าจะมีเข้ามาซื้อมาขายไปเรื่อยๆครับ
เอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงเครื่องมือการเกษตรนะครับคิดถึงร้านวรัญญาการเกษตรยนต์นะครับบ้านคลองระวานอำเภอตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและเสี่ยโจ้ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับครับ